สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตน์พาขึ้นภูเด้อมื้อนี้ มาสองคน สองคนกับตาเด้อค่ะเด้อ ตาเพิ่นย่างก่อนล่ะ แล้วเบิ่งธรรมชาติไปนำกัน เดินทางค่ะ ไปเรื่อยๆ มาหาเลาะมื้อนี้ จักสิได้หยังพี่น้องเอ้ย ไปไส นายพรานนำหน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้สองคนมื้อนี้แต่เก่ามาสามสี่คน เห็นฝนตกก็เลย มาหาแนวกินลองเบิ่ง ฝนตกใหม่มันละ ใบไม้กำลังเขียว เลาะหาเบิ่งอีลอก จักสิได้บ่ได้ดอก ไปค่ะ หอม หอมดิน ฝนตกใส่แล้ว อายดินขึ้นมาแล้วหอมพี่น้องเอ้ย ทางไหนพ่อ กันนี่ล่ะ ขึ้นไปนี่ล่ะ เอามามื้อนั้นคือบ่ไหม้ฮอดพี่อะ แสดงว่าไหม้อีกได้นี่เนาะ ไฟไหม้ป่าพี่น้องเอ้ย มามื้อนั้นบ่ไหม้ฮอดพี่ แสดงว่าเพิ่นไหม้อีกได้นี่ ไหม้รอบสองบ่ ไหม้ มื้อเฮามาบ่ได้เป็นบ่ได้ไหม้ฮอดนี้ผู้ อันนี้มันไหม้รอบสองเลยนี่บงทรงนี่ บ่ละยันไอ้ไอ้ตัวไอ้ ควันมันมาแล้วมื้อนั้นน่ะ เจ้าน่ะก็เฮ็ดเพาะออกเลยนี่ ไฟไหม้ไปนี่ ฝนตกน้ำเข้าน้ำเข้านี่ก็เฮ็ดเพาะออกแล้วนี่ อ๋อ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไว้โอกาสหน้านะจ้าเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง สวัสดีค่ะ